ครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญมีบาดาลนะครับ ครับตอนนี้เราก็ได้มาติดแผงเสร็จแล้วนะครับพรีเซนเตอร์น้อย นี่น้ำก็ไหลแล้วครับ นี่ครับ อันนี้ไม่มีแดดนะครับนี่ครับ แดดลำไรลำไรเด้อนี่ครับ ยังไหลนะครับ ท่อนิ้วสองนะครับยังไหลนะครับ ก็ test น้ำให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าก็พึงพอใจครับผม เต็มท่อเลยครับไม่มีแดดนะครับ เมฆขมุกขมัวนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับลูกค้าก็โชคดีไปครับน้ำเยอะ น้ำดีครับ เพราะว่าเราก็รู้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับว่าคิวน้ำเยอะก็แนะนำให้ลูกค้าใส่ชุด3แผง เพราะว่าลูกค้าก็ เนื้อที่ไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็ งบประมาณก็ประหยัดประหยัดนะครับ ครับผม ก็ ไม่มีแดดครับ แดด เมฆซะส่วนใหญ่นะครับ แดดแค่โอ้ ถึง 30% หรือเปล่านะครับ น้ำก็ยังไหลดีนะครับ ครับ นี่ครับ
พวกกูขังยายบัวไปหน้า
ครับผม
เจ้ามาจอบาดาลในวัน
ก็สนใจครับ โอ้ผู้ผมก็ทั้งเจาะทั้งติดแผงนะครับ รับผิดชอบในทีมงานเดียวกันเลยนะครับ ไม่ต้องได้ ปวดหัวกับลูกค้านะครับ ก็ สอบถามได้นะครับ เบอร์โทรก็ 0892784255 นะครับผม ก็สวยงามมากครับ
เจ้า60 เมตรเจ้าจอ2 ได้ตั้ง60 เมตร
ก็ถือว่าโอเคครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม